ตอนที่ 425 ผู้ลิเกอร์ผู้แพร่ข่าว เพิ่งออกไปเมื่อครู่นี้ เหยาซือหยานที่นั่งด้านหลังโต๊ะตอบคำ เป็นอะไรไป มีเรื่องจะพูดคุยกับผู้อาวุโสท่านนั้นเหรอ ผู้ชื่ออี้เอ่ยถาม อืม ผู้ลิเกอร์กลายเป็นเงียบงันคล้ายไม่ทราบว่าจะตอบอะไร ไม่ช้าเขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนหัวข้อ ท่านได้ใช้โทรศัพท์วิเศษบ้างหรือไม่ ผู้ลิเกอร์เอ่ยถามอย่างกระทันหัน ก็ไม่นะ ผู้ชื่ออี้ตอบรับ หลังจากที่ลั่วฉวนเผยแพร่เรื่องราวในวันนั้น นางก็ใช้งานบ้างเพียงเล็กน้อย และจากนั้นโทรศัพท์วิเศษก็ว่างเว้นอยู่ในแหวนมิติของนาง ข้าคิดว่าได้เวลาใช้งานมันแล้ว ผู้ลิเกอร์เผยดวงตาเป็นประกาย เผยแผ่เรื่องราว ผู้ชื่ออี้นึกประหลาดใจก่อนจะเอ่ยถาม ตราบเท่าที่เป็นผู้ใช้งานกระดานสนทนา ผู้ใดล้วนเผยแผ่เรื่องราวได้ ผู้ลิเกอร์กล่าวคำขึ้น พี่หญิง ท่านคิดว่าการเผยแผ่ตัวตนแท้จริงของผู้อาวุโสอู่เทียนเป็นเรื่องควรทำหรือไม่ นี่คือความคิดของผู้ลิเกอร์ นางกำลังคิดตาม พบว่าน้องชายก็มีเหตุผล แต่คล้ายจะไม่มีเหตุผล ข้าว่าโพธิสัตว์อู่เทียนคงไม่สนใจ เหยาซือหยานเผยยิ้ม รับชม พี่ซือหยานก็กล่าว ผู้ลิเกอร์เผยมือออก ได้ แต่ก่อนอื่นใด เจ้าอ่านกฎเกณฑ์การใช้งานเรียบร้อยแล้วหรือไม่ ผู้ชื่ออี้กล่าวถาม ข้าไปรับชมแล้วเรียบร้อย ผู้ลิเกอร์โบกมือรับ เถ้าแก่ย้ำเตือนไปแล้ว มีหรือข้าจะลืมได้ นั่นก็ดี ผู้ชื่ออี้ถอนหายใจโล่งอก ข้ายังจำได้ด้วยว่าเผยแผ่เรื่องราวทำอย่างนี้ ปูลิเกอร์เริ่มใช้งานโทรศัพท์วิเศษ ปูชื่ออี้ไม่อาจยืนนิ่งเฉย นางเข้ามาใกล้เพื่อรับชม ขณะเดียวกัน นางก็เกิดคำถามขึ้นมาหลายต่อหลายครั้ง ลั่วฉวนที่อยู่หน้าร้านย่อมได้ยินบทสนทนา ทว่าเขาไม่คิดขวางหรือขัดแต่อย่างใด ภายในใจของลั่วฉวนมันปรากฏเป็นความอยากรู้ เขาคาดหวังว่าจะได้เห็นเรื่องราวใหม่จากลูกค้าที่ใช้งานกระดานสนทนา เขาอยากเห็นว่าผู้อื่นจะตอบสนองอย่างไร ก็เท่านี้ ผ่านไปครู่หนึ่งปูลิเกอร์จึงรับชมหน้าจอก่อนจะพยักหน้ารับด้วยความพึงพอใจที่ปรากฏคือเนื้อหาของเรื่องราว โดยคร่าวแล้วคือการคาดเดาและเอ่ยถึงตัวตนของโพธิสัตว์อู่เทียน น่าจะดีแล้ว ผู้ชื่ออี้พยักหน้ารับ ระหว่างขั้นตอนการตรวจทานเนื้อหา นางยังเกิดคำถามขึ้นมาหลายครั้ง ตอนนี้ก็เผยแผ่ ปูลิเกอร์แตะสัมผัสที่ปุ่ม เผยแผ่ ลูกค้าคนแรกปูลิเกอร์ที่ท่านติดตามได้เผยแผ่เรื่องราวใหม่ แทบจะในเวลาเดียวกันเสียงแจ้งเตือนปรากฏในโทรศัพท์วิเศษของปู้ชื่ออี้ <laughs> พี่หญิงรับชมเป็นยังไงบ้าง ผู้ริเกอร์เผยยิ้ม ถือว่าไม่เลว ไม่มีอะไรผิด ผู้ชื่ออี้เริ่มแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งสองพี่น้องจึงขอตัวกลับ เมื่อออกพ้นจากร้านฝีเท้านั้นหยุดชะงัก เถ้าแก่ได้อ่านเรื่องราวที่ข้าโพสต์ไปหรือยัง ผู้ลิเกอร์เอ่ยถามด้วยความคาดหวังลั่วฉวนลืมตาก่อนจะรับคำ เดี๋ยวค่อยดู รับทราบ เถ้าแก่ พวกเราขอตัวก่อนแล้ว ผู้ลิเกอร์เผยคำตื่นเต้นที่ได้คำตอบรับจากลั่วฉวน เมื่อทั้งสองคนออกพ้นจากตรอกลั่วฉวนหยิบโทรศัพท์พิเศษออกมารับชม เขาไม่ได้กดติดตามผู้ลิเกอร์เอาไว้ แต่กระดานสนทนาทราบเท่าที่ไม่ได้จำกัดผู้ชมเนื้อหา เช่นนั้นทุกคนสามารถรับชมได้ ที่กระดานสนทนานี้ก็มีเพียงแต่เรื่องราวของลั่วฉวนกับปูลี่เกอร์ ดังนั้นเมื่อกดเข้าสู่กระดานสนทนาลั่วฉวนจึงได้เห็นเรื่องราวปูลี่เกอร์เผยแผ่โดยทันที ตอนที่ 426 เผยแผ่เรื่องราว เรื่องราวที่เผยแผ่เรียบง่ายและชัดเจน สิ่งสำคัญคือหัวเรื่อง ตัวตนลูกค้าชุดดำที่ร้านเถ้าแก่ ถัดจากนั้นจึงเป็นรายละเอียดโดยย่อ วันนี้พบเจอบุรุษชุดดำอีกครั้ง แม้ไม่อาจตระหนักถึงพลังวิญญาณ แต่ออร่าของอีกฝ่ายมันทำข้ารู้สึกปั่นป่วนราวเผชิญหน้าสัตว์ร้าย และก็เหมือนดังเคย บุรุษชุดดำเริ่มเล่นเกมตั้งแต่มาถึงร้านต้นตำรับ ข้าจึงเข้าไปรับชมด้วยความสงสัย พบว่ากำลังเล่นโหมดฝึกสอนทำอาหาร เรื่องนี้ไม่มีใดมาก แต่ละคนต่างก็มีงานอดิเรก เถ้าแก่กล่าวว่าบุรุษชุดดำคือโพธิสัตว์อู่เทียนแห่งภูเขาจักรวาล เรื่องนี้ทำข้าประหลาดใจ ได้ยินนามภูเขาจักรวาล แม้ไม่ทราบว่าโพธิสัตว์อู่เทียนเป็นผู้ใด แต่มันก็มากพอให้รู้สึกว่ายิ่งใหญ่ หวังว่าพอผู้อาวุโสอู่เทียนพบเห็นเนื้อหาจะไม่เก็บมาใส่ใจ ลั่วฉวนที่อ่านจบถึงกับนึกสนุกขึ้นมา เขาไม่คาดคิดว่าผู้ลิเกอร์จะมีพรสวรรค์ด้านการเขียนเรื่องราว มันถึงขั้นใช้คำเรียบง่ายทว่าลงรายละเอียดได้ดี ลั่วฉวนค่อยนึกว่าหากผู้ลิเกอร์ไปอยู่ในประเทศจีนเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์ สักวันหนึ่งคงต้องโด่งดังเป็นแน่ ณ พระราชวังหลวง จี้อูฮุ่ยที่วางพู่กันกำลังเอนกายพักผ่อน องค์เหนือหัวพักก่อนแล้ว เล่าไปกล่าวได้ถูกจังหวะเวลา จี้อูฮุ่ยถอนหายใจ ไม่นานมานี้มีรายงานยิบย่อยเข้ามามากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ฝึกตนไม่ทราบสังกัดเข้ามาสู่จักรวรรดิเทียนชิง มาเยือนร้านต้นตำรับ เล่าไปเอ่ยถาม จี้อู้หุยเผยยิ้มขื่นขมก่อนจะส่ายศีรษะ ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ด้วยหลายคนมาเยือนจักรวรรดิเทียนชิง ข้าเกรงว่าเรื่องราวยุ่งยากอาจจะเกิดขึ้นได้ เล่าไปทำได้เพียงยิ้มรับ เขารับกาน้ำชาจากหญิงรับใช้ ก่อนจะเดินไปรินชาให้แก่จี้อู้ฮุ่ย ชานี้กระจ่างกลิ่นหอมอ่อนจางทว่าชัดเจน ไอน้ำลอยบางเบาเผยให้เห็น หากพิจารณาให้ดีจะพบว่ามีสีสันสุกสว่าง จี้อู้ฮุ่ยสูดลมหายใจเข้าลึกสีหน้าเผยความรื่นรมย์กับชาชั้นดี ชาจันทร์เพ็ญสีรุ้งมีเสน่ห์เหมือนดั่งเคย ด้วยจิบชาเล็กน้อยริมฝีปากรับรู้ถึงกลิ่นหอม จี้อู้ฮุ่ยรู้สึกราวกับว่ามันไหลเวียนไปทั่วทั้งร่างกาย ตั้งแต่หญิงอู้จี้เป็นแขกและได้ดื่มชาจันทร์เพ็ญสีรุ้งในวันนั้นเขาทำเสมือนเป็นชาธรรมดา นับแต่นั้นจี้อู้ฮุ่ยจึงแทบไม่เคยนำชานี้ออกมา รับรองแขก ขณะนี้เองที่หางตาของจี้อู้ฮุ่ยหันไปพบเห็นโทรศัพท์วิเศษที่ข้างกายมีความเคลื่อนไหว จี้อู้ฮุ่ยหันมาสนใจเรื่องราวของโทรศัพท์วิเศษ เหตุผลนั้นเรียบง่าย เพราะลั่วฉวนสมควรโพสต์เรื่องราวใหม่เป็นแน่ ดังนั้นเขาจึงต้องให้ความสนใจ เมื่อเปิดโทรศัพท์วิเศษ จี้อู้ฮุ่ยจึงมุ่งตรงเข้ากระดานสนทนา หลายวันมานี้เขาค่อยรับชมอยู่โดยตลอด กระนั้นลั่วฉวนกลับไม่เผยแผ่เรื่องราวอื่นใดอีก กลายเป็นว่าไร้ซึ่งความเคลื่อนไหว จี้อู้ฮุ่ยเข้าสู่กระดานสนทนาก่อนจะพบเห็นว่าความแปลกใหม่ มันทำให้เขาต้องอุทานเบา องค์เหนือหัวมีเรื่องอะไรกันหรือ เล่าไปที่อยู่ข้างกายพบเห็นท่าทีจี้อู้ฮุ่ยแปรเปลี่ยนจึงเอ่ยถาม เล่าไปมารับชม จี้อู้ฮุ่ยชี้ไปยังโทรศัพท์วิเศษ เล่าไปก้าวเดินไปด้วยความสงสัย อะไรกันที่ทำให้องค์เหนือหัวให้ความสนใจเพียงนี้ สิ่งต้องตาย่อมเป็นเรื่องราวที่มีการเผยแผ่เข้ามาใหม่ หรือเถ้าแก่มีความเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้ว เล่าไปเผยคำถาม จี้อู้ฮุ่ยส่ายศีรษะก่อนจะเผยยิ้ม เป็นสหายน้อยจากคฤหาสน์ขุนนางใต้ เป็นนามนี้น่าสนใจนัก เล่าไปเผยยิ้ม อย่างไรแล้วเขาก็เป็นลูกค้าคนแรกของร้านเถ้าแก่ จึงกล่าวได้ว่าโชคดี ปูลิเกอร์คือลูกค้าคนแรกของร้านต้นตำรับ และลูกค้าแทบจะทุกคนของร้านต้นตำรับต่างก็ทราบเรื่องนี้ดี ตอนที่ 427 โพธิสัตว์อู่เทียนถูกใจเรื่องราวของท่าน เผยแผ่เรื่องราวอะไรไปกันนะ เล่าไปเอ่ยถามด้วยความสงสัย เหมือนจะบอกเล่าอะไรสักอย่าง จี้อู้ฮุ่ยกล่าวคำ เล่าไปรับชม ขอรับ เมื่อตรวจสอบเนื้อหา ใบหน้าของจี้อู้ฮุ่ยและเล่าไปจึงกลายเป็นเคร่งเครียดขึ้นมา เนื้อหาไม่ใช่มากมายอะไร อ่านเพียงแค่ครู่เดียวก็ครบถ้วนแล้ว กระนั้นหลังได้อ่านมันกลับกลายเป็นความเงียบงัน ผ่านไปครู่ก็ยังคงมีแต่ความเงียบงัน คนทั้งสองตลอดช่วงหลายวันมานี้ ต่างก็ไปเยือนร้านต้นตำรับโดยตลอด หนึ่งในนั้นย่อมได้พบเจอกับอู่เทียน ทว่าท่าทีของอู่เทียนบ่งบอกว่าอย่าได้เข้าใกล้หรือยุ่งเกี่ยว อีกทั้งยังไม่อาจสัมผัสถึงความผันแปรทางออร่าใดจากร่างอีกฝ่ายได้ ดังนั้นคนทั้งสองจึงคิดว่าอู่เทียนเป็นผู้ฝึกตนที่เดินทางมาเยือนร้านต้นตำรับก็เท่านั้น ด้วยไม่อาจรับรู้ถึงออร่า นั่นย่อมหมายถึงมีอะไรบางอย่างคุ้มกันอำนาจการรับรู้ กระนั้นหลังได้ทราบเรื่องราวจากปู้ลี่เกอร์ทั้งเล่าไป่และจี้อู้ฮุ่ยยังแทบไม่อยากคิดเชื่อ ตัวตนและขอบเขตของบุรุษที่ดูธรรมดาผู้นั้นกลับกลายเป็นตื่นตะลึง ที่ร้านต้นตำรับเหตุผลใดเหตุผลใดล้วนยากจะนำมาใช้ จี้อู้ฮุ่ยเลือกทำลายความเงียบ เขาสูดลมหายใจเข้าลึก สองคำเผยออกจากลำคอแห้งผากของเขา ขอบเขตราชันระดับที่ 9ตัวตนทรงอำนาจเช่นนี้ก็ปรากฏตัวงั้นหรือ ภูเขาจักรวาลไม่คิดห้ามปรามผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้ออกมาเดินเล่นหรือยังไง ด้วยฐานะจักรพรรดิแห่งเทียนชิง จี้อู้ฮุ่ยย่อมไม่คิดอยากให้กองกำลังอื่นมามีอิทธิพลเหนือจักรวรรดิเทียนชิง เล่าไปขมวดคิ้วพลางครุ่นคิด ข้าจดจำได้ว่าไม่นานมานี้คล้ายจะมีคนของภูเขาจักรวาลลงมือต่อร้านต้นตำรับ และเป็นเถ้าแก่ลงมือสังหารไป หรือก็คือระหว่างภูเขาจักรวาลและเถ้าแก่มีเรื่องราวกันกระมัง แต่ไม่ช้าเล่าไปก็ต้องส่ายศีรษะละทิ้งความคิด ไม่น่าใช่ขอบเขตเช่นเถ้าแก่ เกรงว่าเรื่องราวแค่นี้จะไม่นำมาใส่ใจ คนทั้งสองพูดกล่าว สุดท้ายก็ไม่อาจทราบเรื่องราวโดยกระจ่าง จี้อู้ฮุ่ยถอนหายใจออกอย่างอับจนก่อนจะตัดบท ช่างมันเรื่องราวเหล่านี้เถ้าแก่สมควรมีการตัดสินใจอะไรไปแล้ว คำขององค์เหนือหัวสมควรเป็นเช่นนั้น เล่าไปพยักหน้ารับ จี้อู้ฮุ่ยครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะเอ่ยถาม เล่าไปแสดงความคิดเห็นหน่อยเป็นไร เล่าไปเผยยิ้มที่ใบหน้า ได้ ไม่นึกเลยว่าตัวตนเช่นโพธิสัตว์อู่เทียนจะถึงกับมาเยือนนครจิ้วเหยา น่าเหลือเชื่อนัก หอกสีขาวแห่งเทพแสดงความคิดเห็น กลายเป็นเจ้าหนูเช่นเจ้าที่พบเห็นก่อนเสียได้ ข้าไม่คิดอยากจะเป็นจักรพรรดิแสดงความคิดเห็น เรื่องราวที่ปู้ลิเกอร์เผยแผ่ออกไปไม่ใช่เพียงแต่เล่าไปกับจี้อู้ฮุ่ยที่ทราบ ทว่าลูกค้าร้านต้นตำรับที่ซื้อหาโทรศัพท์พิเศษล้วนได้ทราบเรื่องราว แม้ไม่เข้าใจมากแต่ก็น่าทึ่งนัก เว่ยฉิงจูแสดงความคิดเห็น ยอดฝีมือซ่อนเร้น โจฮู้ผู้ใช้นามแฝงหัวหน้าหน่วยทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งแสดงความคิดเห็น ผู้ลิเกอร์รับชมกลุ่มคนที่พูดคุยกันไปมาด้วยความยินดี นี่เป็นการบ่งบอกว่าทุกคนกำลังรับชมเรื่องราวของเขาอยู่ เรื่องนี้ทำให้ผู้ลิเกอร์รู้สึกภาคภูมิใจไม่ใช่น้อย ทันใดนี้เองที่ข้อความแสดงผลเข้ามาอีก โพธิสัตว์อู่เทียนถูกใจเรื่องราวของท่าน ข้อความปรากฏให้รับชมสีหน้าของเขาเปรียบดั่งน้ำแข็งเผชิญกับแสงตะวัน มันละลายหายรวดเร็วขนาดพบเห็นได้ชัดเจน เป็นอะไรไปหรือ ปู้จื่ออี้พบเห็นท่าทีปู้ลิเกอร์แปลกไปจึงเอ่ยถาม เมื่อครู่นางกำลังสอนวิชาดาบให้กับน้องชาย ตอนนี้ถือว่าได้เวลาพักพอดี ตอนที่ 428 สักการะจันทรา ท่าทีของผู้ลี่เกอร์คล้ายคิดจะร้องไห้ออก ผู้อาวุโสอูเทียนกดถูกใจ ผู้ชื่ออี้เผยสีหน้างุนงงสงสัย พบเห็นท่าทีของผู้ลี่เกอร์คล้ายเผชิญเรื่องราวถึงชีวิต นางไม่อาจตอบสนองไปชั่วครู่ ผู้อาวุโสอูเทียน ดวงตาผู้ชื่ออี้เบิกกว้าง โพธิสัตว์อูเทียนเหรอ ใช่ ผู้ลี่เกอร์พยักหน้ารับทั้งน้ำตา เขากดถูกใจเจ้าผ่านกระดานสนทนาหรือ ปู้ชื่ออี้เอ่ยถาม เออเออเอิมผู้ลิเกอร์เผยสีหน้ายิ่งย่ำแย่ ปู้ชื่ออี้เงียบงัน นางพลันคิดว่าที่ร้านอาจมีเรื่องใดผิดพลาดเกิดขึ้น เรื่องราวที่เผยแผ่ออกไป ถึงกับไม่ได้รับอนุญาตจากอู่เทียนตั้งแต่แรกเริ่ม พี่หญิง ข้าจะทำยังไงดี ปูลิเกอร์กล่าวถามทั้งน้ำตาด้วยรับชมท่าทีของปูลิเกอร์นางรู้สึกสนุก กระนั้นก็ไม่ใช่จะแสดงออก ผู้ชื่ออี้เอ่ยคำวิเคราะห์ ด้วยเพราะโพธิสัตว์อูเทียนไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆ แต่มอบการถูกใจให้ นั่นหมายถึงหาได้ใส่ใจเรื่องตัวตนถูกเผยแพร่แต่อย่างใดไม่ ปูลิเกอร์พยักหน้ารับ ก็ฟังดูจะเป็นแบบนั้นนะ งั้น ผู้ชื่ออี้เผยยิ้ม พรุ่งนี้ไปพูดคุยกับผู้อาวุโสท่านนั้น ด้วยมีเถ้าแก่รับชมอยู่เคียงข้าง เรื่องราวใดก็ไม่เกิดขึ้น ท่าทีปูลิเกอร์กลายเป็นผ่อนคลายได้มาก พี่หญิงรับฟังคำท่านแล้ว ค่อยทำให้ข้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง งั้นหรือ ปู้ชื่ออี้เผยดวงตายิ้มตอบแทบจะเป็นจันเสี้ยว พร้อมใบหน้ายิ้มแย้ม ปูลิเกอร์พลันรู้สึกถึงลางร้ายอยู่ภายใน เริ่มฝึกวิชาดาบกันต่อได้ ปู้ชื่ออี้เผยยิ้มเอ่ยคำ เดี๋ยว นี่เพิ่งพักได้ไม่นานเอง ปูลิเกอร์ร้องโอดครวญทว่าเสียงปะทะกันของดาบก็ปรากฏในสวนแล้ว ทวีปเทียนหลัน ภูมิภาคตอนเหนือ ภูมิภาคตอนเหนือเต็มไปด้วยภูเขา โรคร้าย พิษ และสัตว์ที่คลุ้มคลั่ง หากเทียบเปรียบกับภูมิภาคแห่งอื่น จำนวนเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่อาศัยในภูมิภาคทางตอนเหนือจะน้อยกว่ามาก จำนวนผู้ฝึกตนเองก็เช่นกัน กระนั้นก็มีหลายสำนักและกองกำลังตั้งอยู่ในภูมิภาคทางตอนเหนือ ท่ามกลางเหล่านั้นที่มีชื่อเสียงที่สุดนามว่าสักการะจันทรา สาเหตุว่าทำไมสักการะจันทรามีชื่อเสียงโด่งดัง มันไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งที่ภูมิภาคตอนเหนือ ความแข็งแกร่งของสำนักสักการะจันทราอยู่เพียงระดับกลางค่อนข้างไปทางสูง สาเหตุว่าทำไมสำนักสักการะจันทรามีชื่อเสียงก็เพราะว่าผู้นำเป็นเจ้าสำนักที่แปลกประหลาด ในหุบเขาที่งดงาม มันมีสายน้ำและสายลมพัดผ่าน ทุ่งดอกไม้งดงามเบ่งบานเคียงข้างแม่น้ำ ผีเสื้อวิญญาณและสัตว์อสูรทั้งหลายต่างวิ่งเล่น ในอากาศยังปรากฏกลิ่นหอมอ่อนจาง หากสดับรับฟังจะได้ยินเสียงนกร้องพูดคุย สถานที่แห่งนี้เปรียบดั่งแดนเทพนิยาย ขณะเดียวกันหุบเขาแห่งนี้ก็ยังเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของสำนักสักการะจันทรา ตูม ทันใดนี้เองที่มีเสียงระเบิดดังกึกก้องทั้งหุบเขา พื้นดินสั่นไหวรุนแรง ใบไม้ร่วงหล่นเต็มพื้น บรรดาสัตว์วิญญาณทั้งหลายที่อยู่อาศัยที่นี่อย่างยาวนานกระทั่งท่าทีคิดถอยหนีก็ไม่มี ณ บริเวณซึ่งเกิดเสียงระเบิดดังขึ้น มันมีบ้านที่ถล่มลงมาบนพื้นดิน โดยรอบคือเศษบ้านกระจัดกระจายอย่างยุ่งเหยิง สถานที่ซึ่งบ้านนี้ตั้งอยู่แต่เดิมกลายเป็นหลุมยักษ์รัศมีกว่า10 เมตร พร้อมควันสีเขียวฟุ้งกระจาย กลิ่นดินปืนเจือจางในอากาศ เสียงร้องออกดังกึกก้อง ฮ่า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 สำเร็จแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว ข้าทราบว่าเส้นทางนี้นั้นถูกต้อง <laughs> แต่พลังอำนาจยังน้อยไปหน่อย ต้องให้มากกว่านี้ เจ้าของเสียงคล้ายเผยความลำบากใจออกมา